ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับสู่ช่องนะครับนาทีนะครับเขาบอกจะแล้ว FC ครับ EP นี้ FC นะครับนะ เห็นแล้วผมก็นะ ตลกนะ กับสิ่งที่สำลีออกมาทำนะครับ <coughs> สำลีไปเอากล่องรักกล่องดวงใจของน้าไหลออกมาเล่นเนี่ยเอาไปใส่จงใส่จานอะ ระวังนะระวังน้าไหลเขาโกรธเอานะ คือตอนนี้นะครับ ตอนนี้คือนาง ไม่กล้าออกมาตอบโต้ไม่กล้าออกมา ตอบคำถาม น้าไหลครับ นะเพราะอะไรสิครับ เพราะว่าอย่างที่รู้ไปถูกตำรวจสั่งห้าม นะครับ ตอบโต้ นางก็เลยไม่ตอบโต้ก็เลย ทำคอนเทนต์เยาะเย้ยเอากล่องใส่กล้องเอากล่องใส่ขากล้องอุปกรณ์ที่น้าไหลเขารัก อย่างเอามาเยาะเย้ยนะไหน3 ล้านไหน3 ล้านอะไรอย่างเงี้ยคือเอามาเยาะเย้ย แล้วมี FC เข้าไปคอมเมนต์เยาะเย้ย นะครับ ว่าจะมีแม่ๆของน้าไหลเนี่ยไปซื้อคืนนะคือ พฤติกรรมแบบนี้เราก็รู้แล้วว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ไม่ยอมใคร เป็นคนที่แสบลึกเลยแหละแสบทรวงในนะครับผมบอกเลยว่า นิสัยของผู้หญิงคนนี้คือเป็นคนที่ ไม่ตอบโต้ก็ได้วะแต่ทำไงทำเอาของรักมันออกมาเล่นให้มันเจ็บใจ นะครับเอาของรักมาเยาะเย้ยทั้งที่เป็นสมบัติของเขาอะนะ แต่ผมก็รู้ว่าสมบัติอันเนี้ยของน้าไหลเนี่ยตกไปอยู่ในมือของอีสำลีได้ยังไง นะครับ ไม่ทราบ อาจจะมีการแลกเงินกันอะไรกันติดหนี้กันอะไรกันหรือเปล่าอันนี้ก็เลยยึดไปนะครับ <coughs> ตรงนี้เราก็ไม่ทราบนะแต่ว่า ดูพฤติกรรมแล้วมันไม่สมควร ตอนนี้ก็ไม่มีคอนเทนต์ครับคอนเทนต์ก็คือเอากล่องกล้องมาเยาะเย้ย นะครับ นี่คือนิสัยสันดานของสำลีนะครับสำลีเป็นคนที่ ยอมหักไม่ยอมงอนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะก็เนี่ย FC ก็ดูเอานะครับนะตอนนี้คือนางถูกสั่งถูกเจ้าที่สั่งไม่ให้ตอบโต้ แล้วก็คงจะถูกทนายสั่งไม่ให้ตอบโต้เพื่อที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีผลในการต่อสู้คดีหรือเปล่าเหมือนที่จันสีออกมาพูดอ่ะมันก็มีส่วนนะ ต <coughs> รงนี้ <coughs> นะครับ แต่มันไม่สมควร ไม่สมควรที่จะเอากล่องมาเล่น เดี๋ยวมึงโดนนะไหลฉีกอกอีกเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมึงโดนอีกนะ เดี๋ยวโดนอีก นะครับคือนางไม่มีคอนเทนต์ที่จะตอบโต้เพราะนางตอบไม่ได้ นะครับนางตอบไม่ได้เลยสิครับนะ คือนางตอบอะไรสิ่งที่นางทำไว้ที่น้าไหลออกมาแฉเมื่อคืนเนี่ยนะครับเรื่องซองขาว เรื่องเจ้าที่ให้ออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยคือน้าไหลพยายามจี้ไปถึงเจ้าที่ นะครับเจ้าที่อะไรนี่ผมไม่ทราบนะเรื่องข้าวเรื่องซองขาวเนี่ย แล้วก็ทำไมมึงไม่ไปรับน้องทำไมไม่เฝ้าน้องอะไรเงี้ยนะพูดเรื่องกรณีเปิดรับบริจาคเนี่ยนางตอบไม่ได้ เพราะอะไรครับมันคงจะเป็นเรื่องจริงแหละที่น้าไหลพูดอ่ะนายสำลีตอบไม่ได้ ก็เลยต้องเบี่ยงเบนประเด็นเอา <coughs> หน้าแตกต้องเบี่ยงเบนประเด็นเอากล่อง ลงใจของน้าไหลเนี่ยมา มาทำให้น้าไหลเจ็บแค้นน้ำใจนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างครับที่นางตอบไม่ได้เลยนางไม่ออกมาตอบเลยนะครับ จ้างทนายไปแล้วแล้วคืนเงิน 60,000 นะ แล้วก็เรื่องที่ประชุมกันเรื่องที่ประชุมในห้องประชุมกับตำรวจผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนางก็พูดไม่ออกมาตอบเลยเพราะว่า น้าไหลพยายามชี้จุดเราสังเกตดีๆน้าไหลพยายามชี้จุดไปหาถึงเจ้าที่เพื่อที่จะให้ผู้หญิงนี้ออกมาตอบแต่ผู้หญิงนี้ถูกโทรสั่งด่วน ถูกโทรสั่ง แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ได้ส่งคลิปน้าไหลไปให้ เจ้าที่ นะครับเจ้าที่ ดูว่าน้าไหลออกมาพูดแบบนี้ เจ้าที่ก็เลยสั่งว่าห้ามไม่ตอบโต้ก็ให้ลบคลิปไป นางก็เลยลบคลิปไปนะครับนะ แล้วก็ คือในช่วงที่ น้าไหลเนี่ยออกมาแฉลุงป้าเนี่ยนะครับก็เป็นเพราะนางอีสำลีเนี่ยสั่ง นะครับ สำลีสั่งก็มีการเยาะเย้ยของเจ้าที่มีการชมน้าไหลดีมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากขยี้ไปขยี้ไปอะไรประมาณนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าที่น้าไหลที่ผมฟังมาก็คือว่า ถ้าน้าไหลด่าลุงด่าป้าเมื่อไหร่พวกเจ้าที่พวกอีสำลีเนี่ยก็ จะร่วมยินดีไปด้วย นะครับเมื่อก่อนนี้ก็ ถ้าพูดถึงเรื่องคดีมากๆนะครับเจ้าที่ก็โทรมา ในช่วงลงไลฟ์โทรมาหาด่วนเลยนะครับ แล้วก็ยังมาหาที่ทุ่งนานะครับเรื่องเจ้าที่มาหาที่ทุ่งนาเนี่ยตอนเนี้ยคือนางก็ คือตำรวจมาหาที่ทุ่งนาเนี่ยมาชมว่าน้าเนี่ยพูดได้ดีมากว่าลุงว่าป้าอะไรเงี้ย นะ คือนางก็ยังพูดถึงข้อกรณีแตกต่าง ระหว่างพี่สาวสองคนนะครับมันก็ได้เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งพวกนี้นางตอบไม่ได้เลย นางตอบไม่ได้เลยเรื่องข้าวสารเรื่องมึงทำไมมึงไม่ไปเฝ้าน้องทำไมมึงไม่ขึ้นเขา ทำไมไม่ไปโรงพยาบาลทำไมไม่ไปเฝ้าศพอะไรเงี้ยคือนางตอบไม่ได้ นางตอบเพราะกลัวนางจะหลุด <coughs> นะครับหลุด นางก็เลยไม่ตอบฉลาด นะครับนางฉลาด นางเป็นคนที่ ฉลาดที่จะพูดนะ ผู้หญิงคนนี้ร้ายครับ ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาครับพี่สี่ ร้ายมากๆผมบอกเลยว่า ร้ายจริงๆกินยาก่อน กินยาของพี่หนุ่มกรรชัยก่อนกินยา นะครับแป๊บนึง ลืม นะครับ นางตอบไม่ได้เลยทุกกรณีครับสิ่งที่น้าไหลออกมาก็เลยต้องเอากล่องดวงใจเนี่ยกล่องใส่กล้องเนี่ย เอาออกมาทำลายน้ำใจน้าไหลเดี๋ยวมึงเชื่อว่าเดี๋ยวมึงโดนอีก มึงโดนน้าไหลอีกนะครับโดนน้าไหลแน่นอนนะครับมันไม่สมควรนะครับทำตัวเองทางแท้ นะครับนี่นะครับเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลนะครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะครับเรารู้อยู่แล้วว่าใครเสียทรง คนที่เสียทรงคือนาง นางเริ่มไปไม่เป็นนางเริ่มมีอาการเสียทรงนางเริ่มนางง่ายๆคือนาง อาการนางออกอ่ะเข้าใจไหมครับ อาการนางออกแล้วก็ นางไปเป็นก็เลยต้องเอาอันนี้เรื่องนี้มาเล่นแก้เขิน นะครับเอาเรื่องนี้มาเล่นแก้เขิน นี่นะครับพี่ครับนิสัยพฤติกรรมของนางนะครับนิสัยพฤติกรรมของนางนางเป็นแบบนี้นะครับนิสัยเป็นอย่างนี้เป็นคนไม่ยอมคน นะครับแล้วก็ เป็นคนที่ชอบวางแผน นะครับชอบเป่าหูคนในครอบครัวนะสิ่งที่น้าไหลออกมาถามเมื่อคืนนี้นางตอบไม่ได้ที่สำลี จนมุมครับ จำนนด้วยหลักฐาน นะครับ ผมบอกเลยว่าจนมุม นะครับจำนนด้วยหลักฐานจริงๆเพราะคือนางไปต่อไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ติดตามต่อไป ว่า ใครจะอยู่ใครจะไป นะครับ ก็ ตอนนี้นางก็เสียทรง นะนางก็เสียทรง อย่างหนัก เลยต้องเอากล้องเนี่ยมาแก้เขิน นะครับเอากล้องมาแก้เขิน นะ FC ครับนะผมก็เห็นแล้วก็ นะสงสารนางกันนะที่โดนยำเละขนาดนี้นะครับ แล้วยังโดนช่องจันสีโดนหนูนา โอ้โดนอาจารย์เอ็มติ๊กอีธานอีก แล้วก็โดนคนที่เคยอยู่ด้วยโอ้โหออกมาเล่นอย่างหนักตอนนี้ นะครับออกมานั่งวิเคราะห์พี่โหระพาก็ดี ใครก็ดีออกมานั่งพูดนั่งอะไรกันนะก็ เละครับเพราะอะไรครับเพราะนางทำตัวนางเองนะครับที่มันผ่านมาคือนางทำตัวนางเองไม่มีใครทำร้ายนางครับ นะครับแล้วก็สุดท้ายห่างก็โผล่แล้วนางห่างก็โผล่ นะครับโอเคครับพี่ครับนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับนะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ